น้ำหนักเบาของ Naturehike
Naturehike
โอ้สีส้ม
ว้าว
นี่สีส้มก็จะไล่สีไป สวยงามจะมีฮูดด้วยแล้วฮูดของเขาเนี่ยสามารถรูดได้ แล้วก็คือรุ่นนี้เขาจะต่อตรงกลางนะ เพราะฉะนั้นเวลาเข้ามันก็จะเข้าง่ายออกง่าย
เจอกันอีกแล้วนะครับทุกคน
ฮัลโหล อันนี้เราจะมารีวิวถุงนอนใหม่ น้ำหนักเบาของ
Naturehike
Naturehike นี่มี 3 สี รุ่น U150 ก็ตัวนี้นะมันจะเป็นขนาดเล็กสุด U150 มันก็จะมีอีกก็คือ 250 แล้วก็ 350
มาเดี๋ยวจะเปรียบเทียบขนาดกัน
นี่
ขวดน้ำ
เบิกขวดน้ำอ่ะ
600 มิลลิลิตร
มันก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึง
หรือว่าไม่หน่อยนึงแล้ว
<laughs> เท่านึง อวบมาอวบ ขนาดก็จะพอพกพาได้นะเหมาะกับสายคาแคมป์ ก็เดี๋ยวมาดูขนาดถุงนอนกันนะ อันนี้พอกลางแล้วเนี่ย ความด้านกว้างเนี่ยมันจะ 75 เซนติเมตร แล้วก็ความยาวโดยรวมเนี่ยมันจะ 220 แบ่งเป็นส่วนหัวเนี่ย 30 เซน แล้วก็ช่วงตัวเนี่ย 190 เซน ในส่วนของอุณหภูมิที่ใช้ได้นะก็คือไม่ต่ำกว่า 8 องศา
ก็โอเคนะสำหรับเมืองไทย ถุงเขามีสายรัดมาให้นะครับ ถ้าเราดึงตึงๆเนี่ย มันก็สามารถ ลดขนาดของมันได้
ก็ขึ้นอยู่กับแรงของคนเก็บแต่ละคนนะว่าจะแรงเยอะแรงน้อยแค่ไหน มาเดี๋ยวเราจะมาเปิดดูข้างในกันเลย
เปิดเหมือนกัน
โอ้สีนี้สวยอ่ะ
ว้าว ว้าว สีสวย
นี่สีของเขาเนี่ยก็จะไล่โทนสีไปเลยนะ สวยงามมากๆ โอ้สีส้ม
ว้าว
นี่สีส้มก็จะไล่สีไป สวยงาม รุ่นนี้ก็คือชอบมากเลย เพราะว่าสีสวย <laughs> มีความไล่สี
สีมันสวยมาก
สีสวยมากๆ พี่ต่ายชอบสีฟ้า พี่ตูนอะ
ลุงก็ชอบสีฟ้าด้วย
อะไร ไม่ได้ ห้ามซ้ำ
ครับ สีส้ม
<laughs> ก็ตัวนี้นะเขาจะมีฮูดด้วย แล้วฮูดของเขาเนี่ยสามารถรูดได้ แล้วก็ ทำให้การนอนเนี่ยไม่อึดอัดเพราะว่ามันกว้าง เพราะว่าบางรุ่นเนี่ยเขาจะมีแต่ส่วนหัวแต่อันนี้ก็คือมันจะสบายกว่าเพราะมันกว้างเนาะ
ส่วนผ้าด้านนอกนะครับ จะเป็นโพลีเอสเตอร์ เคลือบกันน้ำ แล้วก็กันความชื้นได้ด้วย
ซึ่งถ้าไปนอนเนี่ยถ้าเจอฝนเจอหมอกอะไรเงี้ยเราก็จะไม่เปียก
ส่วนผ้าด้านในนะครับ จะเป็นโพลีเอสเตอร์เหมือนกัน แล้วก็นุ่มด้วย
ก็รุ่นนี้นะสามารถต่อกันเป็นถุงนอน
คู่รักได้นะครับ
คู่รักอีกแล้ว
แต่มีข้อแม้นะพี่ต่าย
นั่นก็คือไซส์เนี่ยจะต้องเป็นไซส์ขนาดเดียวกัน แล้วก็ซิปเนี่ยจะต้องเป็นซ้ายกับขวาเพื่อที่จะมาต่อกันได้
ถ้าซื้อมาเปิดด้านเดียวก็แห้วเลย
ด้านเดียวก็ประกบกันไม่ได้นะจ๊ะ มาเดี๋ยวเรามาทำที่นอนคู่รักกันเถอะพี่ตูน แต่ว่าดูยังไงว่ามันซ้ายหรือขวา
นี่ไง นี่ก็จุดแรกก็คือจุดนี้ แล้วก็จุดที่สองก็คือจุดตรงนี้ บอกว่าซิปอยู่ข้างไหน และในส่วนถุงนอนก็มีเหมือนกันครับตรงนี้เลย รุ่นนี้ก็จะเป็นซิปล็อกอัตโนมัตินะครับ ซึ่งเวลาเรานอนเนี่ยซิปมันจะไม่รูดลงไปเอง ซึ่งมันดีมากเลย เดี๋ยวเราจะมาทำถุงนอนคู่รักกันนะครับ ซึ่งวิธีทำอันดับแรกนั่นก็คือรูดซิปจาก ตรงนี้ มาให้สุดยันตรงนี้เลย นี่ แต่ มันจะมีซิปอันนี้อีกซิปหนึ่งก็คือไว้ปิดตรงขาครับ มันจะแยกกัน ต่อไปเราก็ต้องถอดซิปออกมาจากหัวซิป นี่นะครับถอด แล้วก็นำมาเทียบกันนะครับ ต้อง ถอดคนละฝั่งกัน ไม่งั้น มันจะเชื่อมกันไม่ได้ ต่อไปก็เอาสองอันมาประกบกัน ต่อด้านล่างเสร็จแล้วก็ต่อด้านบนต่อเลยนะครับ พอเสร็จแล้วก็รูดให้สุดทั้งบนและ ข้างล่างด้วยเลยนะครับ
อ๋อ คือรุ่นนี้เขาจะต่อตรงกลางนะ เพราะฉะนั้นเวลาเข้ามันก็จะเข้าง่ายออกง่าย และที่สำคัญนะที่รูดฮูดของเขาเนี่ยจะอยู่ด้านซ้ายกับด้านขวา ก็คืออยู่กันคนละด้านเลยไม่ได้อยู่ตรงกลาง เวลานอนก็จะไม่มีอะไรทิ่มหัวสบายเลย คือหัวใครหัวมันอะ ต้องมาลองนอนกันแล้ว
ไปเลย โอ้
อย่าปิด
มีหูก็ใส่หู เฮ้ย
นี่รู้สึกแล้วก็จะประมาณนี้ ก็รุ่นนี้นะ นอนสบายมากๆเลย พี่ตูนชอบไหม
ชอบ ตอนใกล้ชิดกันเนี่ยแล้วก็มีที่คลุมหัว
ก็ดีอ่ะ และที่สำคัญนะสีก็เขาไล่สีสวยมาก แล้วก็สวยทุกสีเลย มีความสดใส
ใช่
ดีดี
แล้วนอนกลางคืนเห็น
ไม่เห็น
วิ่งออกวิ่งออก
เหมือนดักแด้เลยตอนเนี้ย
กำลังจะไปผีเสื้อแล้ว
ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์ด้วยนะครับ
แล้ววันนี้
บ๊ายบาย อ๋อ
เปิดเต็มด้วย
อะไรตรงนู้น